ส่วนเรามาดูผลนิเคอิของวันศุกร์นะครับ นิเคอิจะเป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ผมจะใช้เลขอ้างอิงชุดที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ ตัดแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวมันถูกยากนะครับ มันมีเช้าบ่ายแต่เช้าบ่ายเหมือนกลางคลิปนะครับ นิเคอิพฤหัสหลุดนะครับ 75 ไม่ได้ลงให้นะครับวันศุกร์จะเป็น 13 นะครับ 13 ก็จะถูกรอบบ่ายครับหลายท่านจะถามจริงไหมครับ 13 ก็นี่ครับ ไม่ต้องเชื่อผมในไลน์กลุ่มมันมองเห็นนะครับ นี่ครับนิเคอินะครับ 13 นะครับ มองเห็นนะครับ นี่ครับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 8 นะครับ เลข 13 นะครับในชุดที่ 3 นะครับ 13 ลดขึ้นลง 24 ตัวครับ13 บวก 24 ได้ 37 นะครับ 13 ลบ 24 ได้ 89 นะครับ ก็กดตั้งแต่ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าบางท่านจะตัดทิ้งบางตัว 2 ตัวบ้างเลือกตัดเอาได้นะครับ แต่อย่าตัดด้วยถูกออกนะครับ 13 ก็คือเช้าจะหลุดนะครับ เช้าปิด 50 นะครับ บ่ายปิด 03 ก็จะมาถูกรอบบ่ายนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันปีละ 600 บาทครับ ตามก็ได้ทั้งปีครับ ส่วนสัปดาห์หน้าผมจะลงให้วันจันทร์กับอังคารนะครับ แบ่งปันกันไปครับจันทร์กับอังคารนะครับ เหมือนเดิมครับมันมี 2 รอบตามนี้นะครับ ถูกเช้าคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มได้ทุกหนึ่งชุดนะครับ มีทุนสำรองจำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่าเช่นนี้ยังไงก็ต้องมีวันที่หลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดก็คือหยุดก่อน 1 วันนะครับ รอเลขมันเข้ามันจะถูกติดกัน 3 วัน 4 วันแล้วแต่ หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ก็มาอัดเอาช่วงที่มันถูกครับ เพราะการอัดช่วงที่ถูกคือมันถูกคือมันได้กำไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขของวันจันทร์กับวันอังคารสัปดาห์หน้ากันนะครับ